สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเก็บ ไอ ดี linerangers หนึ่ง เค บี แล้วก็วิธีการเรียน ไอ ดี linerangers ฉบับรวดเร็วที่สุดนะครับผม อย่างแรกให้เรามาโหลด mumu Player นะครับผม อ่า mumu player dot com เลยครับ แล้วก็กดอันนี้เลยสีฟ้าๆเนี่ย ติ๊กไปเลย กด save รอสักพักนะครับผมแล้วมันเราโหลดเสร็จ เรามันดาวน์โหลดเสร็จแล้วกด Open นะครับ อ่า นี่คือติดตั้งใหม่กันให้ดูเลยนะครับ ให้เรามาที่ Custom Install นะครับ กด Change Path คือเราเลือกเลยนะครับผมว่าเราจะให้มันลงตรงไหน ผมจะให้มันลงได้ดีนะ เพราะว่าไดซีผมเนี่ยมันจะเต็มแล้วทุกคน เออไดซีมันจะเต็มนะ เรากดโฟลเดอร์นะครับ ผมจะเขียนว่า mumu สิบสอง player จะจะตั้งชื่ออะไรก็ได้ให้เราจำได้ ผมจะตั้งชื่อว่า mumu ตามชื่อแอปเลยนะครับผมกดโอเค กด install นะครับ แล้วก็รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาวิดาวน์โหลดรวดเร็วทันใจมาก รอแป๊บสักแป๊บหนึ่งนะครับผม เนี่ยมันจะมีผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะครับผม อ่ามันจะมีผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้นะครับ เอ่อลิงก์ดาวน์โหลด MediaFire สำหรับการดาวน์โหลด mumu เอาไว้แบบติดตั้งอะไรเรียบร้อยครับให้เรากดดาวน์โหลดลงมาเลย อ่าหลังจากที่เราติดตั้ง mumu เสร็จนะครับ เรากดเปิดเลยครับ อ่าเราเปิดโปรแกรมนี้นะผม mumu Multiplayer นะครับผมโปรแกรมควบคุม mumu ครับ หลังจากที่เราโหลดไฟล์นี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ปิดเบราว์เซอร์ไปเลย เราไม่ใช้เบราว์เซอร์แล้ว แล้วกดมาที่ new เลยครับผม กด import แล้วก็เลื่อนหาไฟล์เลยนะครับ ไฟล์ที่เราโหลดมาไว้ที่ผมให้คุณโหลดมา เราจะตั้งชื่อเลยนะครับผมว่าฟาร์ม ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับผมจะตั้งชื่อว่าฟาร์มเพื่อแบบให้รู้ อ่า หลังจากนั้นให้เรากดโคลนนะครับ กดติ๊กก่อน แล้วก็กดโคลนมาเลยครับผม ผมจะโคลนสักสองอันพอ เพื่อแสดงให้คนดูรู้ว่าต้องทำยังไงครับให้เราติ๊กติ๊ก select all นะครับผม แล้วก็ติ๊กอันแรกออก อันแรกเราจะเก็บไว้เป็นตัวโคลนนะครับ แล้วก็กดตัว play ตรงนี้ อ่า หลังจากที่เปิดโปรแกรม mumu แล้วนะครับ เราสามารถตั้งค่าให้มันเรียงหน้าจอได้จากโปรแกรมนี้ครับผมถ้าเราติ๊กไว้มันก็จะเรียงหน้าจอ mumu เลย mumu ไม่ต้องตั้งค่าอะไรแล้วนะครับผม ตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าคุณจะมาตั้งค่าคุณก็ตั้งค่าได้เลยครับตั้งค่าตรง ซี พี ยู กับ แรม นะครับ สามารถปรับได้ตามความต้องการนะครับ อ่า ทีนี้เรามาที่เรากดนี่ครับผมขีดด้านล่างนะครับผม เห็นไหมผมขีดลงด้านล่าง กด Sync อ๋อ กด Select All กด Sync นะครับผม กด Auto Click อ่ามันจะรวดเร็วไปนะครับ ให้ slow คลิปเอาแล้วกันนะครับ กดกดฟาร์ม กดย่อนี้ลงมาที่ linerangers นะครับ กดเข้า linerangers เรียบร้อยแล้วผมรอให้มันโหลดสักแป๊บหนึ่ง มันจะขึ้นแบบนี้นะกดโอเค แล้วก็รอให้มันที่หน้าล็อกอินนะครับผม แล้วก็กด Sign in with Apple เลยนะครับผม เอ้ยเรียบเร็วเกิน อ่า ทีนี้เราก็ติ๊กนะครับ ให้เราติ๊กที่โปรแกรมที่เรา sync ไว้ mumu ที่เรา sync ไว้มันคือ mumu ฟาร์มสองใช่ไหมก็ติ๊กตรงฟาร์มสองนี่แหละ ผมขึ้นอันนี้กดปิดนะครับ กดเกรดได้ดีเลยครับผม หลังจากนั้นติ๊กให้หมดเลยครับ กด agree ครับผม แล้วก็รอสักครู่กดโอเคกดโอเคเลยไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรครับไม่ต้องไปเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยนะครับผมให้มูเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเลยถ้ามันเป็นภาษาไทยเราจะไม่สามารถทำเกรดได้ดีนะครับพอเรามาขึ้นหน้านี้นะให้เรากด run นี่เลย auto click นะครับ แล้วก็เราเราจะแบบเร่งเวลาคลิปให้ คุณดูกันนะครับ เราจะเร่งเวลาคลิปไปจนถึงการที่เรารี ไอ ดี ทำ ไอ ดี ใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่าหลังจากที่คุณเรียดีเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้นะครับให้เราปิด auto click ไปเลยครับผมแล้วก็กดปิดกดปิดนี้ไปเลยปิดปิดปิด skip skip main stage อ่าผมสอนอาจจะไวไปนะครับทุกคนอาจจะไป scroll กับคลิป slow เอาเองใช่ ต้อง slow เองนะครับผม เอาแบบรวดเร็วทันใจ กดกลับมา กดปิด ไปที่เจ็ด day นะครับผมรับกาชาปกติแล้วเหมือนคุณเรียดีปกติเลย ถ้าคุณมีโค้ดก็ไปไปกดกลับไปที่เบราว์เซอร์ไปกดโค้ดมาก่อนก็ได้แต่ผมไม่เอา นี่กดสุ่มไปเลย ปึ๊บอ่าสมมติว่าถ้าให้สองตัวนี้คือแบบตัวที่คุณอยากได้ตัวที่คุณชอบมากแบบโหยแม่งโคตรโหดโคตรเก่ง ไปไปที่ go to go to team นะผม ลากลงมาหมดเลยเราอาจจะลากหรือไม่ลากก็ได้นะผมผมจะลากให้มันดูง่ายๆนะครับไปที่ save นะครับ อ่าหลังจากนี้เราจะวิธีสอนวิธีการเก็บไฟล์ หนึ่ง เค บี กันนะครับผม ไปที่ฟันเฟืองนะครับกด account นะครับกด copy มาเลยครับ อ่ากด copy เสร็จแล้วกดปิดไปเลย อ่ากดเรากดปิดมาแล้วใช่ไหมครับเรากดโปรแกรมนี้เลยครับ โปรแกรมนี้เราตั้งค่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา มาที่ favorite นะครับกดตรงนี้เลยแชร์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เว็บไซต์เจี๊ยบดุ๊กดุ๋ยนะครับเว็บไซต์เราก็จะขายดีไก่ป้ายเหลืองไก่ที่ยังไม่เชื่อมเวลสามเวลสี่นะครับ ขายเป็นขั้นต่ำห้าไฟล์นะครับผมราคาถูกๆเลยครับ ตกตัวละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาทนะครับ จะมีไก่ป้ายเหลืองตามนี้เลยครับผมจะมีบอลมืด เจมส์คนนี้นักพนันบาวยมทูตนะครับผมจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็กล่องสุ่มหมอสินค้ากล่องสุ่มหมอสินค้าก็จะมี โคลาโบแล้วก็ไก่แสงอะไรพวกนี้ไก่แสงแล้วก็ตัวพวกนี้นะครับผม อยู่ในกล่องนี้เลย แล้วก็ในหมวดหมู่คลิปสอนเก็บไฟล์นะครับก็จะมีคลิปสอนเก็บไฟล์ใน iOS Android คลิปสอนเก็บไฟล์ พี ซี แล้วก็กล่องทดสอบ ห้า บาท กล่องทดสอบ ห้า บาทก็จะเป็นกล่องที่เก็บไก่แสงไว้นะครับผม แล้วก็มาที่หน้าเติมเงินนะครับ หน้าเติมเงินเรามี สอง แบบนะครับ เติมเงินด้วยซองอั่งเปา แล้วก็เติมเงินด้วยธนาคารนะครับ ยืนยันสลิปธนาคารรับไปเลยนะครับ ถ้าเติมเงินด้วยระบบยืนยันสลิปธนาคารรับไปเลยนะครับ โบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สมมติเราเติม หนึ่งร้อย บาทเราก็ได้รับไปเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เติม หนึ่งพัน เราก็ได้เลยครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท เว็บไซต์นี้จะเป็นเว็บไซต์ที่ขาย ไอ ดี แบบยังไม่เชื่อมเป็นแพ็กเกจนะครับผม ไอ ดี ยังไม่เชื่อมเป็นไฟล์มา แล้วก็สามารถแบบโหลดเข้าไปเชื่อมขายให้คนอื่นได้ในราคาที่แพงหรือสูงกว่านี้ครับผม สมมติว่าเราซื้อมา ยี่สิบห้า บาท เราก็จะขายต่อได้ สามสิบถึงสี่สิบ บาทครับ แล้วแต่คุณลูกค้าไปขายแล้วก็แล้วแต่ราคาตลาดนั้นเลยครับ ก็ผมอาจจะพูดเร็วพูดรัวพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปรับชมคลิปกันต่อได้เลย โปรไฟล์อันแรกนะครับ ให้ก๊อปมาเลยนะครับผมอันแรก ทีนี้เราไปที่นี่นะครับ ที่ local แล้วก็ไปที่คำว่า drive อ่า ไปที่ drive แล้วนะครับผม แล้วคุณเลื่อนลงมามันจะมีคำว่า เอส ดี card นะ กด เอส ดี card แล้วกด mumu share เลยนะครับ หลังจากนี้เราก็กดบวกเลย กดปุ่มบวก จะตั้งชื่อว่า r id jack ซี ทู ตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้ ผมจะตั้งชื่อว่าเงี้ยช่างมันเถอะ ผมตั้งชื่อละอ่ะ อ่าเห็นไหม อันนี้ไม่เห็นแต่ว่าผมก็แบบกดอีกทีนึง กดกลับก่อน แล้วก็กด mumu share บางอันมันไม่รีทีนะผม อ๋อ อันนี้เห็นอีกอันนึงไม่เห็น what the fuck ช่างมัน เรามาวางอันนี้ก่อน กดวางเลยครับที่เราวางมาเมื่อกี้ แล้วกดแก้ไขชื่อนะผม เมื่อกี้มันคือตัวอะไร สมมติว่าผมได้แบบบอส บอส เอาลาว เอาลาวขีด นี่ แล้วก็ใส่ user ไอ ดี ไปเลยนะผม เราจะได้รู้ว่าแบบ เออ แม่ง ตัวเลขเลขล้วนหรือเปล่า แม่งตามหาเลขล้วนกัน เลขล้วนไม่ได้ช่วยเฮียอะไรมึงดวงดีหรอกครับ กดโอเคไป อันนี้ล่ะ ทำไมมันไม่เห็น กด mumu share นะครับผม เฮ้ย มันไม่เห็นได้ไงอ่ะ โอ้ย ถ้ามันไม่เห็นนะครับผม ให้เรากดไปเลย กดที่ เอ็ม เอ็น ที นะ กดไปที่ Drive นะครับผม กดเนี่ย กด เอ่อ กด local กด Drive กด เอ็ม เอ็น ที นะครับ กด share กด mumu share อ่า มันจะขึ้นแล้วนะครับผม ตอนขั้นตอนนี้คือให้เรากด stop ก่อนก็ได้ แล้วก็กดวาง อ่ะสมมติว่าเราได้บอสเอาลาวซ้ำสองตัวแล้วก็มาแก้ไขข้างหน้านะครับเขียนว่าบอสเอาลาว ก็ user นะครับผม เป็นเลขก็ได้เราจะเขียนว่าเอาลาวก็ได้ครับผมบอสเอาลาวเขียนว่าอะไรก็ได้แล้วแต่ให้คุณจำได้แล้วก็ใส่ user ไอ ดี ไว้ข้างหลังนะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่า ไอ ดี นี้เรามันไม่ซ้ำกันนะครับผมกดโอเคเลย จากนั้นหลังจากนั้นเรามานี่กันนะครับผมแล้วก็ปิดไปเลย ปิดไปเลยแล้วเปิดโปรแกรมควบคุมมานะครับอันนี้คือสองอันนี้สองอันนี้ก็คือโปรแกรมที่เราทำเอาไว้แล้ว ก็อันนี้คือโปรแกรมที่เรายังไม่รี ไอ ดี นะครับผมกดโคนมาแล้วครับ นี่เป็นอันที่สี่นะครับผมกดเปิดเลยอันที่สี่ อันนี้ผมจะมาสอนวิธีการดึงไฟล์ เค บี เข้ามาล็อกอินใช้งาน รอสักครู่นะครับ เรามาที่ S File Explorer นะครับ อ่าแล้วก็มาที่นี่เลยครับ Favorite เราไม่ต้องไปที่ Local ก็ได้ครับ Local Drive ก็มาที่ เอ็ม เอ็น ที กดแชร์กด mumu share นะครับผม แล้วก็มาไฟล์ที่เราเก็บไว้นะครับผมว่าเฮ้ยนี่บอสเอาลาวกดคัดลอกมาเลยนะครับผมแล้วทีนี้เราก็ไปที่ Favorite นะครับไปที่แชร์ไฟล์ เออมันยังแชร์ไฟล์ไม่ได้เพราะผมไม่ได้สร้างอันนี้แหละปัญหา ก็คือเราต้องล็อกอิน LINERangers อะไรเรียบร้อยครับ เราเข้ามาหน้านี้ก่อน เข้ามาหน้านี้เสร็จปิดปุ๊บ อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ไปที่แชร์โปรไฟล์อ่ะมันขึ้นมานี้แล้วนะผม ขึ้นมานี้แล้วให้เราลบอันนี้ทิ้งไปเลยลบทิ้ง ก็วางอันใหม่เข้าไป อ่าวางอันนี้มาปุ๊บกด rename นะครับ rename ลบตรงนี้นะครับ rename ให้เป็นแบบนี้นะครับจำไว้จำไว้กดโอเค ทีนี้เราก็เข้าเกมได้เลยครับผมแล้วก็จะเป็น ไอ ดี ที่เราเซฟไว้นะครับ กด Sign in with Apple login อะไรให้เรียบร้อยเลย G Grade login รอมันดาวน์โหลดนะครับผมจะจะไม่ได้ตัดคลิปอะไรมากนะผมจะแบบให้ดูแบบเรียวๆเลยผมอาจจะเร่ง speed นิดหน่อย ใช่ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ไม่ต้องตกใจเราปิดไปใหม่ ไปที่ S File Pro ใหม่นะครับผม แล้วก็ ไปที่เอ่อเก็บไฟล์ทั้งหมดไม่ใช่ไม่ใช่ ทำเหมือนเดิมนะครับไปที่ Drive นะครับผมไปที่ เอ็ม เอ็น ที เอ็ม เอ็น ที ไปที่แชร์หรือว่า เอส ดี card ก็ได้ผมไปที่แชร์แบบละเอียดละเอียด อ่าคัดลอกมาครับผม คัดลอกมาไปที่แชร์พีไฟล์กดลบอันนี้ออก แล้วก็วางไปใหม่นะครับผม แล้วก็แก้ไขไฟล์ เมื่อกี้เราไม่ได้ล็อกอินครับ เราต้องล็อกอินก่อน คือเราจะทำอันนี้ได้นะครับ เราต้องล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ไม่งั้นก็จะเกิดปัญหาเหมือนตัวอย่างที่ผมทำไปเมื่อกี้ อ่า รอบนี้มันจะไม่เป็นปัญหาแล้วครับ เชื่อผมซิเชื่อผมซิ แล้วก็วิธีการดูครับ วิธีการแก้ไขไฟล์ mumu นะครับ ว่าแบบ เออเราเซฟไว้ตรงไหนวะ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มลงมานี่ แล้วก็กด file transfer นะครับ แล้วก็กด Open เลยครับ มันจะขึ้นไฟล์บนคอมขึ้นมานะครับ ว่าเราเก็บไว้ตรงไหน อ่า สมมติเราเก็บไว้ตรงนี้ เราก็สามารถเอา ไอ ดี เนี่ยส่งให้เพื่อนต่อ หรือว่าเราสามารถเอา ไอ ดี ของเพื่อนมาใส่ในนี้ แล้วก็เปิดได้ตามปกติเลยครับ อ่า เข้าใจแล้วไหม อ่ามาดูไอ้ตัวนี้ต่อ นี่เห็นไหมเข้าเรียบร้อยแล้ว ไอ ดี ฟาร์มสี่ผมไม่ได้ยุ่งกับฟาร์มสี่ก็จบแล้วครับ ก็สิบหกนาทีก็อาจจะนานนิดหน่อยนะว่าผมก็ไม่อยากให้ข้ามกันเลย บ๊ายบาย